นุกได้จริงได้จริง
นี่ครับนี่
นั่นนั่นนั่น โอ้ดูคันครับอื้อหือ
อื้อหือ
ดูคันเนี่ย
โอ้ยนี่ โอเคครับผมวิถี Prantee พานน้องนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพามากู้เบ็ดที่ผมปักชะโดไว้ตั้งแต่เมื่อเช้า ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มาดูเลยเอาเหยื่อมาเปลี่ยน นี่ฮะ มีเหยื่อมาสำรองฮะ
ลูก ลูกปลาดุกใช่ไหมครับนี่
ลูกปลาดุกครับ
โอเค
ก็เบ็ดทั้งหมดก็จะมีอยู่แปดคัน ก็ลองมากู้กันดูเมื่อเช้า รอบเช้าผมมากู้หนนึงแล้วนะฮะ มันทำให้เบ็ดผมลาไปแล้วก็เลยผมเลยปักไว้ต่อ เลยช่วงบ่ายก็ไม่ได้มามัวแต่วุ่น ทำเบ็ดธง ก็เดี๋ยว พอดีใกล้มืดอย่างนี้ผมก็เลยได้จังหวะก็ มาเปลี่ยนครับมาเปลี่ยนเหยื่อแล้วก็มาดูด้วยว่า จะมีอะไรหรือเปล่าไปครับไปดูกันครับ ปลาดุกยังดูอยู่ดีครับ อันนี้เป็นไงแข็งแรงไหม แข็งแรงยังใช้ได้อยู่ โอเคครับเหยื่อก็จะเป็นลูกปลาดุกอย่างนี้นะ นี่ครับ โอเคครับอันนี้ยังเหยื่อสมบูรณ์เราจะไม่เปลี่ยนเราไป คันต่อไปเลยฮะ โอเคครับ ไป ก็ เรื่อยๆครับ ไม่ได้ตัวยังไงก็พยายาม ไปกันต่อฮะ สักวันต้องเป็นของเรา ครับตามไปกันเลยฮะ เบ็ดผมก็จะปักในคลองธรรมชาตินะครับแล้วมันก็จะลากยาวขึ้นไปถึงข้างบนนู่นทั้งหมด มีอยู่แปดตาครับแปดคันก็ ไปครับ โอ้วัดดวงเอาว่าเมื่อไหร่จะได้เจอตัว เฮ้ยเฮ้ย
มีไหมมีไหม
เหมือนกับเยือกเยือก
ไปเหยื่อเปล่า
อ้าวโดน
ไหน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 
โดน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 ครับ โอ้โห โดนครับโดนโดนโดนนู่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 น นู่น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  นี่ครับนี่
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยไม่ได้เอาเอนี่มาด้วย เฮ้ยทำไงวะ ยกเลย
เอาเลยยกเลย
ยกดีกว่าเนาะ
อืม
โอ้ยสุดยอดครับมันจะยังไงมั่ง
โอ้โหดูคันครับอื้อหือ
อือหือ
ดูคันเนี่ย
โอ้ยนี่
ดู
โอ้โห สุดยอดครับ เจอแล้วครับเจอตัวแล้วอือหือ ชะโดครับ เปิดฤดูกาลนะครับ สุดยอดเลย โอ้โหผมตามมาสามวันฮะ นี่ครับดูกันจะจะ โอ้โห ปลาเหยื่อยังอยู่เลยนะฮะ ใช้เบ็ดสองตาคู่ นี่ครับ นี่ทำมาช้าอีกหน่อยนี่เบ็ดลายแล้วนะฮะเนี่ย ยืดแล้วเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย อือหือ
ผมยังตื่นเต้นไปด้วย
โอ้โห
โอ้ย
ดูครับดูท่อนหางฮะ
นี่ครับ
สุดยอดเลยครับ
โอ้ย สุด
โอ้โหนี่ทำไมมากู้เปลี่ยนเหยื่อนะครับ ผมกะว่าจะทิ้งไว้พรุ่งนี้เลยครับแต่ก็ เออนึกเอะใจ โอ้ไซส์สวยเลยนะครับ นี่ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นคันต่อไปเลย จะมีหรือเปล่า ได้แล้วครับยังไงก็หมานแล้วนะฮะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ เปลี่ยนเยอะเลยแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปกันต่อ เดี๋ยวเราไปลุ้นคันต่อไปครับเพราะว่าหมายนี้เมื่อเช้าผมมาก็เห็น ชะโดลอยลำครับ ตัวเท่าต้นหมาก แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าไอตัวที่กินเบ็ดผมไป จนเบ็ดง้างอ่ะไม่รู้ตัวขนาดไหน เดี๋ยวถ้ายังไงก็ไปครับตามไปดูกันต่อครับไปเดี๋ยวปักเบ็ดก่อน เรามาปลดออกก่อนนะฮะ
โอ้ยตาเบ็ดใหญ่เป้งเลย
เอา คีมล็อก โอเคครับเอาไม่ออกครับ ตื่นเต้นครับเปิดฤดูกาล อ้าว ตัดเบ็ดผิด นี่ครับ เรียบร้อย สวยงามนะครับ เปิดฤดูกาลแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาช่วยกันลุ้นมาชมกันเชียร์กันต่อเลย คือวันนี้ผมก็สรุปให้ดูแค่นี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มืดแล้ว เดี๋ยวจะไปสรุปที่บ้านไม่ทัน แต่ถ้ายังไงก็ ตัวนี้ สักประมาณเท่าไหร่มืด
อ่า ประมาณสามโล
สามโล โอเคครับ น่าจะอยู่ประมาณสามโลครับนี่ยังเบ็ดยังติดอยู่เลยนะครับ คือผมจะไม่ได้ เอาไปชั่งให้ดูแต่ก็สรุปว่าสามกิโลได้ โอเคครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นกำลังใจให้กับผมวิถี Prantee พาน้องแล้วก็ ถ้าผมมี คลิปดีๆคลิปเด็ดๆผมก็จะนำเอามาให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ ไปต่อ